พี่น้องตาเข้าไปแถวอยู่บางมองกับ กับร่างว่างพาแยงกับป่านนี้ครับ ครับผมมาฮอดบริเวณ ทางเครื่องบินวนมานี่ครับ เปิดว่าวนมานี่ละ ครับมาคือรถนี่นะครับมีท่านบินด้วยครับ ออมาพี่ครับ ออมาทาง พี่ครับ โอ้พี่น้องคน ฟาดเขา ฟาดเขา โอ้ได้ไลน์ครับสวัสดีครับ ผมบ่าวภูไทบ้านแวงครับมาเลาะเบิ่งสนามบินครับ
จ้า
ก็เลย
เบิ่งอันชาวนาตากข้าว
เออเฮ้ยคือกันคือกันคือเดียวนะครับ
บ่
ผมภาพผู้ไทยเด้อครับบ่าวภูไทบ้านแวงครับ
ใกล้บันไดก่อ
บ้านแวงครับ
บันแว
บ้านแวงผู้เจ้ากอนี่ครับ
โอ้อยู่แถว
เออวัดอันหลวงปู่ลานี่ครับ
นิคมคำน้อยนี่บ่
วัดหนองสูงอยู่สูงทางที่เรียน ครับ ได้ยินข้าวก็เลยมา
เออ
มาเพิ่นว่ามีการจัดงาน
เออ
มารอบสอง ตอนนี้ได้โอกาสก็เลยเลาะเบิ่งสนามบินนะครับ
เออรอไปจังซั่นล่ะ
เออเพิ่นเราวนมานี่บ่ครับครับวนมานี่เนาะ
เออขับวนมานี่ล่ะนี่มานี่มา
โอ้ นี่พ่อท่านเลี้ยว ได้ โอ้ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเนี่ยมัน นี่นะแต่เก่างูยังน้อยมีจักไปเลยเนี่ยอย่างนี้ว่าสนามบิน <laughs> ได้ท้องแงนเบิ่งนี่พี่น้องเลย โอ้อันนี้ได้ส่วนผสมหลายเลยเนาะ น่าจะไหลครับนี่
ห้า สอง
โอ้ แล้วแล้วแล้วมาแล้วเนาะนี่เนาะ
ยังอยู่
เกี่ยวไหลจังบาทครับ
ฮะ
เกี่ยวไหลจังบาท
ไร่ละ เขาเขาเขาดอนั่นหกร้อย
อ๋อ
นี่เป็นเขาใหญ่อันประมาณเจ็ดร้อยคันคันล่มก็แปดร้อย
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
คันเขาบ่ล่มก็เจ็ดร้อย
เออราคาพอๆกันนะละพอๆเดียวนะอยู่บ้านผมก็
จ้ะ
ประมาณแปดร้อยที่บ้านผมนะ
เออคันคันล่มก็เข้าแปด
ครับครับครับ นี่ข้อมูลจากพี่น้องนะครับเนี่ยอยู่บ้านเลิกครับอยู่บ้านเลิกครับ
โคกสำราญ
โอ้โคกสำราญเนาะ พี่น้องบางโคกสำราญครับเพิ่นมาเอาเข้ามาตาครับ ตามันแห้งไว้ครับสองสามแดดก็แห้งแล้วครับนี่ เบื้องทางเนี่ย จากปูนมาครับจากปูนมา จากปูนมามัน วนมานี่ครับเลี้ยวซ้ายมานี่ครับ เลี้ยวซ้ายมาลานกว้างนี่ประมาณ ประมาณสี่สิบเมตรกว้าง กว้างจาก นี่ไปนี่สี่สิบเมตร กว้างเลยเป็นทางเครื่องบิน ขึ้นเมืองฟ้าก็กว้างคือเดียว ทางเครื่องบินกว้างที่อยู่บนฟ้า ลอยไปอากาศมัน นี่มองมันพี่ครับ ถ้าผมได้คลิปนี่ก็อากาศร้อนๆพี่น้องเลย อย่าทอด คลิปมีปัญหาเรื่อง ความร้อนนะครับ ถ้าหยุดมือเลยก็ ขออภัยเด้อครับเด้อ เข้ามาหอนี้ครับ โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมบ่าวภูไทครับมา จากบ้านแวงก็เลยมาเบิ้งสนามบินครับ แต่ว่าแล้วมีเคยเลาะมาที่นี่ก็บัดนี้ น้ำห้อยเฮือบินมานี่ครับนี่ <laughs> มีได้ห้อยเฮือบินบ่ ฮะ มันหลายปีแล้วเนาะ จักปีหกสิบปีเนาะแม่นบ่ พ่อใหญ่เกิดทันอยู่บ่ล่ะ
ฮะ
เกิดทันบ่เครื่องบิน
โอ้ยพามันมาส่องกล้อง
แม่นบ่
อ่า
โอ้เครื่องบินประเภทเรือลงมาลงครับนี่
เออ เอฟ สิบหกก็ลง
โอ้
สี่ยนต์ก็ลงแกรถมาหลายๆเลย
โอ้ หลายเนาะคือสมัยสงครามเนาะ
อืม ข้ามไป
โอ้อยู่บ้านเลือกครับพ่อใหญ่
ลงข้ามไปฮะ
อยู่บ้านเลือกครับ
บ้านนี้แหละ
บ้านโคกชานี่
โคกสำราญ
โคกสำราญเนาะโอ้ ผมบ่าวภูไทแวงมาจากพุทธครับมาจากหนองสูงพุ่นละ
เออ
มาเบิ่งงานนี้เพิ่นมาเทื่อสองนี่นี่
อืม
แต่เรียวเห็นอยู่ผมว่าถนนธรรมดานี่นี่
ไหนบอกแล้วแล้วมันแล่นลงนี่ล่ะ
เออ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 ถามหมู่เพราะว่าโอ้ยถนนลานบินนี่นี่
F F F สิบหกลงมันก็ได้กลางร่มแล้ว
โอ้
มันก็
มันมันแล่นอย่าแล่นเลยเนาะ
อืมมันกลางกลางร่มแล้วมันลง
เว้นเว้นมานี่เนาะเว้นซ้ายมานี่ขึ้นซ้ายมีพุ่งไปเลยนั่นนี่เนาะ
แล้วจอดเออ เออ
โอ้โอ้มาเห็นกวางนี่นี่เรียวเห็นทางพูดตั้งปีบาง
ผู้หมูหมดแล้วผู้หมูผู้
บางผมมาฮะ
ผู้หมูผู้
ผู้ผู้หมูเชื่อผู้หมูผู้ละ
ผู้พระเพิงนี่ผู้หมูผู้หมูนี่
โอ้ ผู้เรดาร์นี่เนาะผู้หมูนี่ประสานนี่เด้เลย
ผู้ผู้ผู้มันไม่สร้างมันคือยังก่อนเออนี่ว่ายังก่อน
ฮะ
ไม่สร้าง
เออเพิ่งไม่สร้าง
มีอันผู้หมูเขาสร้างเรดาร์ผมนี่ครับฝรั่งมันมันเสริมดีกับอันเครื่องบินนะ
เออแม่นแม่นนี่ เออนี่นี่
เวลาอันเกิดฉุกเฉินมา
เออ
เกิดยิ่งเดี๋ยวเพิ่นเอาคนป่วยคนเพิ่นลงมานี่
มันมันก็รองรับเวียดนามปีนั่นละ
ครับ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  ข้อมูลนี่ก็ยำมันพ่อใหญ่นี่แล้วนี่เพิ่นอยู่บ้าน
เออ
อันคือโคกสำราญโคกสำราญเนาะ
โอ้ย เออมันมาตัดอันนี้ก็
เออฮะ
พามันไปส่องกล้อง
จักจักมีคำยาวจากนี้ไปนี่ผู้
โอ้ย
เป็นกิโลแล้วเนาะ
โอ้ย
ฮะ
<laughs> ว่าอยู่แหละ
บ่ว่าบ่มันกว่าบ่
ว่าว่าอยู่แหละ
โอ้
คันบ่ว่าโลปลายเพิ่น
เขาคือมีมาลงนี่มีเฮ็ดอีต่อเนาะเขามีเฮอบ่
บ่ลงลงบ่ได้ตัวตอนนี้มันหลายหลายประเทศเฮ็ด
ฮะ โอ
ที่เป็นเพชรพาณิชย์ก็บ่ได้
้ โอ้มีได้เนาะมันมีเจ้าของเนาะ
บ่มันนี่มันรองรับอัน สงสงครามนะ
โอ้ แม่น อันสนามบินเฉพาะกิจนี่นะ
แม่น
ครับ อ่ะขอพูดหลายๆเด้อครับเด้อ
เออโชคดีโชคดีโชค
โอ้ผมกันเลาะไปซะก่อนเลาะไปเบิ่งก่อนเอ๊ะคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งครับ
เออไปรอไปหัด เออ
นี่แต่ว่าสนามบินสนามบินนะ
นี่แล้วมีลูกก็หลายอยู่นี่ มีลูกหลายคนแล้ว
โอ้
มาหัดขับรถก็มีลูก
อืม
มาเป็นสาวบ่าวอยู่แต่ว่าอยู่หลายเดือนแล้วเพิ่นมีลูก
โอ้ครับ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 
มองคัดขับรถ
มาหัดขับรถ
โอ้เมนเมนถือแล้ว
มาเลยขับรถ
มาเล่นมาเล่นมองมองตากเขาบัดนี้
เออบ่ไปขันย้ายน้อยก็เบิดแล้ว
เออ เออหาขับรถสบายเลยเนี่ยเป็นมือเดียวเป็นเลยเนี่ย
หัด มือเดียวเป็น
โอ้ครับครับครับอ่ะไปก่อนครับ นี่ข้อมูลจากพี่น้อง เขาบินไปทาง นี่เครื่องบินมาเลี้ยวตรงนี้นะครับเลี้ยวนี้ เลี้ยวซ้ายครับ กว้างนี่ประมาณสี่สิบเมตร กว้างประมาณสี่สิบเมตร ขับไกลด้วยครับ ทางไกลไปกิโลผมว่า มันจะบิน บินขึ้นนี่ห้องนี้บินขึ้นไปครับพุ่งขึ้นไปพูดละ ไปทางผู้หมูพูดละผู้หมูทางนี้คมคำซอยพูดละ เคยมาครับไม่เคยเห็นแล้วครับ เห็นแต่บริเวณลานนั้นครับลานนี้ลานบินมีเคยเห็น กวางครับกวาง แสดงว่าปีมกวางครับพี่น้องปีมกวาง พี่น้องคน ตาเขาเลย แล้วนี่จุดเป็น เห็นมาร์กไว้นี่จุดกลางเลยครับ จุดจุดนี่สงสัยเลย เวียนมานี่ครับเวียนมาจากพุ่นแล้วครับเวียนมานี่ก็ ออมานี้ออมานี้ จุดกลางเริ่มเริ่มสตาร์ทแล้วมึงนี่ บินพุ่งเลยครับ โอ้พี่น้องสะดวกสบายแล้วได้ลานตะเขา สวัสดีครับ ผมบ่าวภูไทบ้านแวงครับมาเลาะเบิ่งสนามบินครับ ไม่เคยเห็นมาจากฮอดทันครับเธอสองนี่ อยู่บ้านเลยครับ
บ้านนี่แหละค่ะ
บ้านท่าโคกสะอาดนี่บ่โอ้ อ๋อมีได้ฟ้อนนำเขาบ่แมลงนี่
บ่ค่ะบ่ได้
ฮะเขามีการฟ้อนอยู่บ่แมลงนี่
มีค่ะมี
โอ้ ผมมาฮอดแต่ผ่านงานมื้อนั่นน่ะ เดี๋ยวเห็นว่าไม่ทางปกติเด้นึกว่าทางเนาะทางกันลงธรรมดานะ ถามหมู่ผมว่า กว้างประมาณสี่สิบเมตรมันบ่ นี่ กว้างเพิงและกว้างอะไรครับ อันนี้ทางทางบินนะครับนี่ พี่น้อง มันจะขึ้นจุดนะครับขึ้นมานี่ทางบิน ผมเป็นคนบ้านเนาะเดี๋ยวก่อนเอ็ด หาข้อมูลเธอพี่น้องเบิ่ง สวัสดีครับ เออได้เขาหลายใช่ครับ
ใครแน่จักหน่อยอยู่
อ๋อ ฝนมาอยู่บ่วางหัน
หน้าหน่อยก็ได้หน่อยหน้าหลายก็ได้หลาย
บ่วันฝนฝนตกห่ำอยู่บ่เมื่อกี้นี่
บ่
มันมีฮอดดิ
บ่ฮอดเด้
ฝนนะ
ไอ้วังวัง
เออวัง
หามือขึ้นหลังนั่นบ่
เออแมนแมน
เล่นกับพ่อพี่ผิวนี่
โอ้บ้านผมแห้งในบ้านผมอยู่ผู้อยู่หนองสูงผู้
แต่ว่าก็บ่กล้าบ่กล้าเกี่ยว
โอ
ย่านมัน้ย่านมันทำอยู่
ใครอยู่มันมันได้ล้านตะคัก
แม่น
สามแดดสามแดดเก็บได้เลยนี่
โอ้ยก็แดดนึงก็ได้ก็ได้เกี่ยวแล้วเก็บได้แล้ว
โอ้แมนแมนแมน เขตสามแดดย่ำสุกเนาะ
กอบพวกนะคะ
<laughs> ยังยังก่อโพด โอ้ยดี ข้อมูลจากพี่น้องเนี่ยครับมาตะ เขาเป็นแถวเลยครับเป็นจุดชุดพวกแล้วครับนี่ โอ้ย ถือเจอกดไลค์กดแชร์เด้อผมเอาเอสคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งครับมาฮอดสนามบินแล้ว สนามบินของเพื่อเรื่องลูกท้าครับบ้านโคกสะอาดนี่ครับ เอาถือเจอกดไลค์กดแชร์เด้อเด้อนำอัน มอง บินไปนี่ครับผมจะนำทางมองกลาง อันสนามบินนี่นะมองลานบินเพิ่น อันนี้ลานบินพุ่นลานจอดครับ ตัวผู้ลานจอด มองเต็นเพิ่นจัดงานครับ ลานบินผมว่ากิโลหนึ่ง ทำ เจ้าของพื้นที่ว่าบ่บ่บ่ปะบ่ประมาณบ่ได้ครับว่า ประมาณกิโลสองโลแล้ว ครับ คลิปนี้แค่นี้เด้อยันเครื่องหอนครับ ถือเจอกดแล้วก็แชร์เด้อเด้อ